ชายชลคนเวียงเก่าครับเรื่องเล่าพันทิพย์ มาสำรวจลูกน้ำยุงลายนะครับ ของอสม บ้านโคกหนองขาม ตอนนี้ก็เริ่มย่างสำรวจนะครับ แบ่งทีมงานกันไปแต่ละครัวเรือนนะครับ ที่เพิ่นสิ ย่างเข้าไปสำรวจ มีการหยอดทรายอะเบตแล้วก็ ดูแลในเรื่อง ลูกน้ำในโอ่งน้ำแนะนำชาวบ้านนะครับ ทีมงานอสมหมู่2ตำบลในเมืองเข้มแข็ง นะครับ ทีมงานอบตโอ้ผมแม่นอสบตอสมนะครับ ผมก็ว่าผิดผมเห็นหน้าหลังราสีมันออกว่าเป็นอบตสทไปซะเด้ ไปนะครับเพิ่นก็จะเดินทางไป การเดินสำรวจลูกน้ำยุงลายเนี่ยเขาก็ต้อง เข้าตรวจสอบแล้วก็ถามสาธารณทุกข์สุขดิบของชาวบ้านนะครับ ของบ้านโคกหนองขามโดยกลุ่มอสม บ้านโคกหนองขามนำทีมโดยพ่ออดุลนะครับ แล้วก็คุณแม่ชยาพรยศพันธ์นะครับ เขามาดูแลผู้ป่วย ที่รถล่มนะครับ บ้านยายนางเนาะ
ไม่ที่ขามันเนี่ยผมจะมาหัน
อุปสรรคของการเฮ็ดงานของอสมนะครับ หลักๆก็คือตัวนี้แหละครับ อุปสรรคของอสมแล้วเนี่ยสำรวจลูกน้ำยุงลายเนี่ยนี่แหละครับ มันคืออุปสรรคเลย แต่ว่าอสมของโคกหนองขามเข้มแข็งครับ นี่คือการพิจารณาเนาะ ว่ามันมีอย่างเนี้ยอยู่ในเนี่ย ครับ มันก็ ครับ เอายายเรียบจะเข้าไปมุ้งเนาะมันจะมี นี่ มันจะเห็นน้ำกัน เอายายเข็มเข้าไปอีกไปมุ้ง ครับ นี่แหละครับ การเฮ็ดงานเป็นทีมนะครับ ของอสมโคกหนองขามนี่ ต้องซอยกันเบิ้งนะครับ ต้องซอยกันเบิ้งว่ามัน เพื่อมันมีลูกยุงเขาจะได้พิจารณานำกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เขาสำรวจในแต่ละหลังคาเรือนเขาก็ให้คำแนะนำเพิ่นว่าเฮ็ดจังไดให้ ลูกน้ำมันบ่เกิดนะครับ ยายก็ใส่ตัวนี้ให้มันหมดไปซะก่อนให้ขอดก็ได้แล้วครับ มันสองมือก็หมดดอก
มีเวลาที่ทำความสะอาดทุกมื้อน่ะนะ
ครับ นี่คือความเป็นห่วงดูแลนะครับ ลูกบ้านของอสมบ้านโคกหนองขามนี่ก็ ว่าแต่พ่อคนป่วยอยู่ไสผู้คนบ่สบายอยู่ไสเพิ่นก็ต้องแวะถามข่าวกันทุกหลังคาเฮือนครับ นี่คือความห่วงใยของทีมอสมนะครับ ครับ นี่กำลังถามข่าว คุณแม่ ชวีวันนะครับ เพิ่นก็ อันนี้ก็เข้ามา ตามซอกตามซอยตามทุกมุ้งทุกหลังคาเรือนนะครับอสม.โคกหนองขามเฮ้ เฮ้